สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูกุ๊กไก่นะคะ ครู Thunyatron เกิดแก้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปีสกช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 นะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องบทที่ 6 นะคะ เศษส่วน วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการบวกการลบจำนวนคละนะคะ มาดูกัน การบวกการลบจำนวนคละอาจทำได้โดยเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ แล้วจึงหาผลบวกหรือผลลบนั่นเองนะ ให้มันเป็นเศษเกินก่อนจำนวนคละนักเรียนจำได้ไหม มันจะมีจำนวนนับอยู่ข้างหน้านะคะ1เศษ2ส่วน4และมีเศษส่วนแท้อยู่ด้านหลังนะคะ แบบนี้นะ เรียกว่าจำนวนคละนะคะ และเราจะต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ เราถึงจะทำการบวก หรือลบได้นะคะมาดู การเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินทำได้โดยอันนี้คุณครูยกตัวอย่างไว้3เศษ4ส่วน6อันนี้คือจำนวนคละใช่ไหมคะ ทำด้วยโดยล่างคูณหน้าบวกบนตัวส่วนคงเดิม มาดูเดี๋ยวคุณครูเขียนใหม่ อย่างเช่นจำนวนคละก็คือ3เศษ4ส่วน6ใช่ไหมคะ ล่าง ล่างก็คือ6ล่างก็คือ6คูณข้างหน้าข้างหน้าก็คือ3คูณหน้าก็คือ3บวกบนบวกบนก็คือ4นะคะ ตัวส่วนคงเดิม6คูณ3ได้เท่าไหร่คะ ได้18บวกกับ4เป็นเท่าไหร่ เป็น22 22ตัวส่วนคงเดิมก็คือส่วน6นั่นเอง แบบนี้นะคะ ล่างคูณหน้าบวกบนตัวส่วนคงเดิมนะคะ การเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนักเรียนยังจำได้อยู่หรือเปล่า ต่อไป เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดู จะพาทำนะ ข้อนี้นะคะ พิจารณา1เศษ2ส่วน9บวกด้วย2เศษ1ส่วน3นักเรียนต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะมาดูกัน จาก1เศษ2ส่วน9บวกด้วย2เศษ1ส่วน3นะคะ เราต้องมาทำให้เป็นเศษเกินก่อนเท่ากับ เศษเกินก็คือ9เนี่ยคูณหน้าบวกบนใช่ไหมคะ ตัวส่วนคงเดิม9คูณ1ได้9บวก อีก2 9และ10 11ตัวส่วนคงเดิมก็เป็นเศษ11ส่วน9นั่นเองนะคะ ล่างคูณหน้าบวกบนแบบนี้นะ และต่อไปก็บวกด้วย2เศษ1ส่วน3ใช่ไหมคะ ล่างคูณหน้า2คูณ3เป็น6บวกบนเป็น7ส่วนตัวส่วนคงเดิมก็คือส่วน3นั่นเอง และต่อไปค่ะ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไป นักเรียนก็ต้องสังเกตว่า อันนี้บวกกันได้เลยหรือเปล่าคะ บวกกันได้เลยไหม ยังบวกกันไม่ได้เพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันปะคะ ตัวส่วนมันไม่เท่ากัน เมื่อตัวส่วนไม่เท่ากัน นักเรียนจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนใช่ไหมลูก ก็มาทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน ขั้นตอนต่อไปคือทำให้ตัวส่วนเท่ากัน คุณครูก็จะทำ3ให้เป็น9เนาะ โดยการคูณใช้วิธีการคูณนะคะ ต่อไปเศษ11ส่วน9บวกด้วยเศษ7ส่วน3คูณด้วยอะไร3คูณ3ได้9คูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ต่อไปได้เศษ11ส่วน9บวกด้วยเท่าไหร่7คูณ3 7 3 21นะคะ บวกอีกส่วน3 3 9เห็นไหมคะ ขั้นตอนต่อไป เป็นยังไงคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ตัวส่วนเท่ากันสามารถบวกกันได้เลยนะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันก็เอาตัวเศษบวกกันได้เลย11บวก21เป็น30เท่าไหร่คะ เป็น32ส่วน9นะคะ เป็น32ส่วน9เดี๋ยวคุณครูเขียนขยายตรงนี้ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วก็นำเศษ11บวกเศษ21มันตัวส่วนเหมือนกัน ตัวส่วนคงเดิมก็คือส่วน9แบบนี้นะคะ เขียนแบบนี้ก็ได้ ต่อไปค่ะ เป็น32ส่วน9นะ32ส่วน9นะคะ ตอบได้เลยไหม ตอบได้เลยไหมคะ ยังตอบไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นเศษเกินอยู่ มันเป็นเศษเกินอยู่ นักเรียนต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อน ก็เอามาหาร 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 9 3นะคะ 9 3ได้27 27และ28 29 30 31 32เศษ5เนาะ ทันไหม เท่ากับ3เศษ5ส่วน9นั่นเอง นี่คือคำตอบนะคะ ตอบ3เศษ5ส่วน9เรียบร้อย นะคะ ตอบแล้วแบบนี้นะ ทันไหมคะ อันนี้เป็นการบวกนะคะ ก็คือนักเรียนต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อน เมื่อทำให้เป็นเศษเกินแล้วก็ดูว่าตัวส่วนมันเท่ากันหรือเปล่า ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันนักเรียนก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ พอทำตัวส่วนให้เท่ากันแล้วก็นำมาบวกหรือนำมาลบกัน เสร็จแล้วปุ๊บถ้าเป็นเศษเกินให้ตอบเป็นจำนวนคละ แต่ถ้าเกิดเป็นเศษส่วนแท้นักเรียนก็ต้องดูว่าเราจะต้องตอบให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ต้องทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนะคะ ถ้ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรก็ตอบได้เลย นักเรียนต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยนะ ต่อไปค่ะ พิจารณา 3 เศษ3ส่วน5 ลบ 1 เศษ7ส่วน10มาดู 3 เศษ3ส่วน5 มันเป็นจำนวนคละใช่ไหมลูก เราต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะ จาก 3 เดี๋ยวนะคะ 3 เศษ3ส่วน5 ลบ 1 เศษ7ส่วน10นะคะ ทำให้เป็นเศษเกิน ล่างคูณหน้าบวกบน 5คูณ3เป็น 15 บวกข้างบน เป็น 18 ตัวส่วนคงเดิมก็คือตัวส่วนก็คือ 5 ลบด้วย 10คูณ1เป็น 10 บวกอีก 7 เป็น 17 ส่วน 10 แบบนี้นะคะ ตัวส่วนเท่ากันไหม ตัวส่วนเหมือนกันไหม เท่ากันไหม ไม่เท่า นักเรียนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน ข้อนี้ครูจะทำ5ให้เป็น 10 นะคะ เศษ 18 ส่วน 5 5คูณอะไรได้ 10 คูณ 2 ก็คูณ 2 ทั้งเศษและส่วนนะคะ ลบด้วยเศษ 17 ส่วน 10 นะคะ อันนี้ทำทีละบรรทัดนะลูกนะ ต่อไป 18 คูณ 2 2คูณ8เป็น 16 ทด 1 2 1 2 เป็น 36 ส่วน 10 ลบด้วย 17 ส่วน 10 นะคะ บรรทัดต่อไป เศษ 36 ลบด้วย 17 ทั้งหมดส่วน 10 นะคะ ได้เท่าไหร่ 36 ลบ 17 เป็นเท่าไหร่ลูก 36 ลบ 17 เป็น 10 เศษ 19 ส่วน 10 นะคะ เศษ 19 ส่วน 10 เป็นเศษเกิน นักเรียนต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อน โดยการที่เอามาหารนะคะ 10 1 เป็น 10 นะ เศษ 9 นะคะ จะได้ตอบเลย 1 เศษ 9 ส่วน 10 นี่เป็นคำตอบนะคะ แล้วก็ตอบเลยค่ะ 1 เศษ 9 ส่วน 10 เรียบร้อยนะคะ ตอบแล้วนะคะ แบบนี้นะ ทันไหมคะ ทันไหมลูก อ่ะต่อไปผลบวกของ1เศษ2ส่วน3บวกด้วย3เศษ1 3เศษ7ส่วน12อันนี้จะเป็นวิธีการทำที่คุณครูจะให้นักเรียนทำในภาระงานนะคะภาระงานเนี่ยจะให้ทำในหนังสือเรียนนะก็คือทำแบบฝึกหัดที่อยู่ในหนังสือเรียนนะคะหน้าที่42นะลูกนะมันจะมีทั้งหมด4ข้อคุณครูยกมาทำพาทำ2ข้ออันนี้น่าจะเป็นข้อที่1ในเรื่องของการบวก แล้วเดี๋ยวจะเป็นข้อที่1ในเรื่องของการลบคุณครูยกมาทำให้นักเรียนอย่างละ1ข้อแล้วนักเรียนไปทำเองที่เหลืออีก2ข้อนะเข้าใจนะ อันนี้จะเป็น ข้อที่1นะคะของ การบวกคือการบวกเนี่ยเขาจะให้ มี1ข้อ2ข้อนะคะให้นักเรียนทำ2ข้อในหนังสือเรียนนะคะส่วนการลบก็จะให้นักเรียนทำใน2ข้อครูยกมาอย่างละ1ข้อมาทำให้นักเรียนดูก่อนนะเดี๋ยวนักเรียนไปดูนักเรียนก็จะจำโจทย์ได้นะคะนักเรียนสามารถลอกมันลงไปได้เลยนะ ที่เหลือนักเรียนก็ไปทำเองก็คือเท่ากับว่านักเรียนได้ทำคนละ2ข้อเท่านั้นเองนะคะอ่ะมาดู หาผลบวกของ1เศษ2ส่วน3บวกด้วย3เศษ7ส่วน12นะคะ อันนี้เราต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะลูกนะ มาเขียน วิธีทำ นะคะวิธีทำ1เศษ2ส่วน3บวกด้วย3เศษ7ส่วน12เท่ากับทำให้เป็นเศษเกินก่อน3 1 3คูณ1 3คูณ1เป็น3บวกอีก2เป็น5เศษ5ส่วน3บวกด้วย12คูณ3เป็น36 36 37 38 39 40 41 42 43เป็น43ส่วน12เท่ากับนะคะเท่ากับ ทีนี้ คุณครูก็ บรรทัดต่อไปให้นักเรียนทำในอันนี้นะคะนักเรียนก็นำ เนี่ยค่ะ3 5เศษ5ส่วน3เนี่ย ครูจะทำ3ให้เป็น12นะคะคุณครูก็เอามาคิดใน สมุดทดเศษ5ส่วน3เท่ากับ เท่าไหร่ เศษ5ส่วน3 3คูณอะไรได้12 3คูณ4ได้12ต้องคูณทั้งเศษและส่วน5คูณ4ได้20 3 4 12ก็จะได้เศษ20ส่วน12นักเรียนก็เอามาเขียนตรงนี้เลยเศษ20ส่วน12บวกด้วยเศษ43ส่วน12นะคะอันนี้ครูก็ย่นบรรทัดลงมาเป็นแบบนี้เลยนะคะการที่ทำให้ตัวส่วนเท่ากันนักเรียนก็เอาไปคิดในสมุดทด นะคะแล้วนำตัวส่วนที่มันเท่ากันน่ะมาใส่แทนเห็นไหม จากอันนี้มาเป็นอันนี้ครูคิดในสมุดทดนะคะ ต่อไปนักเรียนก็เอามาบวกกันได้เลยนะคะ 20 บวก 43 ทั้งหมดส่วน 12 ได้เท่าไหร่ เป็น 63 63 ส่วน 12 นะคะ เป็นเศษเกินใช่ไหมลูก เป็นเศษเกิน นักเรียนต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อน 12 1 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 คูณ 5 ได้ 60 63 ลบ 60 เหลือ 3 เหลือเศษ 3 อ่ะ ตอบ 5 เศษ 3 ส่วน 12 นะคะ ตอบ 5 เศษ 3 ส่วน 12 แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป หาผลลบของ 4 เศษ 5 ส่วน 6 ลบด้วย 2 เศษ 13 ส่วน 18 นะคะ วิธีทำก็คือนักเรียนต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนเนาะ 4 เศษ 5 ส่วน 6 ลบด้วย 2 เศษ 13 ส่วน 18 เท่ากับ 6 4 24 25 26 27 28 29 เป็น 29 ส่วน 6 ลบ 18 คูณ 2 ได้เท่าไหร่ 8 2 16 ใส่ 6 ทด 1 2 1 2 เป็น 36 36 บวกอีก 13 9 49 นะ เป็น 49 ส่วน 18 นะคะ ใช่ไหม 18 คูณ 2 8 2 16 2 1 2 เป็น 36 บวกอีก 13 โอเค ได้แล้ว คุณครูทำเป็นเศษเกิน ทำเศษเกินเสร็จแล้วนะคะ บรรทัดต่อไปก็คือทำให้ตัวส่วนมันเท่ากัน เพราะว่าตัวส่วนมันยังไม่เท่ากันใช่ไหมคะ คุณครูจะทำเศษ 29 ส่วน 16 เนี่ย เศษ 29 ส่วน 6 เนี่ย จาก 6 ให้ตัวส่วนมันเป็น 18 นะ 29 ส่วน 6 คูณกับอะไร 6 คูณ 3 ได้ 18 นะ เดี๋ยว เอาใหม่ เศษ 29 ส่วน 6 เท่ากับ 29 ส่วน 6 คูณ 3 ทั้งเศษและส่วนได้เท่าไหร่ 6 3 18 9 3 27 ทด 2 3 2 6 เป็น 87 87 ส่วน 18 ได้ 87 ส่วน 18 ลบด้วยเศษ 49 ส่วน 18 นะคะ แล้วก็เอามาลบกัน 87 ลบเศษ 49 ทั้งหมดส่วน 18 ได้เท่าไหร่ 87 ลบ 49 เป็น 17 9 ละ 10 11 12 13 14 15 16 17 เหลือ 8 จาก 8 โดนยืมไปเหลือ 7 7 ลบ 4 7 ลบ 4 เหลือ 3 ก็เหลือ 38 ส่วน 18 นะคะ นักเรียนก็เอาไปคิดในสมุดทดเนาะ เวลาบวกลบเนี่ยนะคะ 38 ส่วน 18 นะ นักเรียนก็คูณ 18 คูณ 2 ได้ 36 18 คูณ 2 8 2 16 2 เป็น 36 6 และ 7 8 เหลือ 2 เนาะ เศษ 2 อันนี้ก็ตอบ 2 เศษ 2 ส่วน 18 อย่างนี้นะคะ ครูตอบตรงนี้นะ ตอบ 2 เศษ 2 ส่วน 18 นะคะ เรียบร้อย เสร็จแบบนี้นะ โอเคค่ะ ต่อไปภาระงานนะคะ ภาระงาน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า 42 โดยทำลงในสมุด หน้า 42 เนี่ย ในหนังสือเรียนนะคะ หน้า 42 ให้นักเรียนทำลงในสมุด หน้า 42 เนี่ย มันจะมีให้หาผลบวกของจำนวนคละอยู่ 2 ข้อ ครูเอามาทำให้แล้ว 1 ข้อ ส่วนอีก 1 ข้อนักเรียนต้องทำเองนะคะ และจะมีหาผลลบของจำนวนคละอีก 2 ข้อ ครูก็เอาข้อ 1 มาทำให้นักเรียนแล้ว แล้วข้อ 2 นักเรียนก็ทำเอง โอเคนะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูก็จะเฉลยนะคะ เฉลย 2 ข้อที่ให้นักเรียนทำนะคะ แล้วคุณครูก็จะสั่งให้ทำในแบบฝึกหัดในวันต่อไปเนาะ ก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะคะ เพราะว่าวันศุกร์ก็คือไม่มีเรียนคณิตศาสตร์ใช่ไหมลูก เราก็จะมาเจอกันอีกทีก็คือวันจันทร์นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงวันจันทร์เรามาดูเฉลยกันนะคะ ให้นักเรียนไปทำดูก่อนเนาะ ผิดก็ไม่เป็นไรนะลูก ลองทำดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันจันทร์มาเฉลยกันนะคะ แล้วนักเรียนก็ตรวจไปพร้อมๆคุณครูเลย แล้วก็เดี๋ยวจะได้ทำในแบบฝึกหัดต่อไปนะคะ วันจันทร์ก็ยังเรียนเรื่องการบวกการลบจำนวนคละอยู่นะลูกนะ จะได้ทำได้คล่องๆเก่งๆนะคะ วันนี้คุณครูกุ๊กไก่ขอลาไปก่อนนะ แล้วพบกันวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ